สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคน วันนี้เราขออนุญาตมาสรุปเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในการแข่งขัน F1 สนามที่ 16 ปี 2022 Italain กรังปรี ผลการแข่งขันอันดับ 1 ตกเป็นของแม็กเวอร์สแตปเพน 2 ชาร์ล เลอแคร์และ 3 จอร์จ รัสเซล สนามนี้จัดว่าเป็น home race ของทีมเฟอร์รารี่ ทีมได้มีการเปลี่ยนสีชุดนักแข่งจากสีแดงเป็นสีเหลือง และมีการเพิ่มสีเหลืองบนลวดลายของรถแข่งเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 75 ปีของแบรนด์ สนามนี้มีนักแข่งถึง 9 คนที่โดนโทษปรับ grid qualifying ให้ลงไปสตาร์ทจากด้านล่างแถว โดยแม็กเวอร์สแตปเพนเป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องลงไปเริ่มสตาร์ทจากตำแหน่งที่ 7 ดวงซวยสุดๆ ก็คงเป็นอเล็กซ์ อัลบอนที่เกิดไส้ติ่งอักเสบขึ้นมาทำให้อดเข้าร่วมการแข่งขันนี้ แถมยังโชคร้ายที่มีภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดอีก แต่ก็ยังโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก เรียกได้ว่าดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับอเล็กซ์ อัลบอนที่ต้องเข้าโรงพยาบาลถึง 2 ครั้ง นับตั้งแต่การแข่งขันบริติชกรังปรีที่ผ่านมา ซึ่งโชคดีก็ตกเป็นของนิก ดีฟรีสที่ได้มาขับแทนแถมยังทำผลงานเดบิวต์ได้อย่างดี สามารถคว้า 2 แต้มให้กับการแข่งขันแรกของตัวเองและทีมวิลเลียมได้ ร้อนสุดในสนามงานนี้ไม่ใช่ใครอื่นไกล นิโคลัส ลาติฟีที่จบการแข่งขันได้เพียงแค่อันดับที่ 15 โดนดันตกไปอยู่ตำแหน่งที่ 21 จากตารางคะแนนสะสมนักแข่ง 20 คน เรียกได้ว่าเก้าอี้ร้อนแน่นอน สนามนี้มี DNF ทั้งหมด 4 คัน แต่มี 2 คันที่ส่งผลต่อการแข่งขัน คันแรกคือของเซบาสเตียน เวสเทล ซึ่ง DNF ในรอบที่ 12 ก่อให้เกิด Virtual Safety Car ทำให้เฟอร์รารี่ตัดสินใจเรียกชาร์ล เลอแคร์เข้า pit เพื่อเปลี่ยนยาง
The gap to do it.
Seconds, Ted.
What do you think about boxing for plan A?
Yeah, it will be tight, but it's probably the best solution.
ซึ่งน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะ Virtual Safety Car เกิดขึ้นสั้นมาก ทำให้ชาร์ล เลอแคร์เสียตำแหน่งผู้นำให้กับแม็กเวอร์สแตปเพนไป แถมตอนออกมาก็โดนแดเนียล ริคาโดแล้วก็คันหลังๆเนี่ยไล่บี้เกือบจะเสียตำแหน่งไปอีก เรียกว่าทำให้ใจหายใจคว่ำไปพอสมควร แต่ก็นะเมื่อไหร่เฟอร์รารี่จะเลิก radio call คุยเรื่องแผนกันเนี่ย
So Charles, if Verstappen goes to plan C, you would like to go to plan B. Are you happy with that?
Yes, happy.
แต่จังหวะนี้ก็มีคนที่ทำได้ดีได้แก่คาร์ลอส ไซน์ซึ่งอาศัยจังหวะแซงเพียส แกสลีย์ขึ้นมาได้ก่อนที่จะเกิด Virtual Safety Car ถือว่าทำได้ดีมากๆ ส่วน DNF คันที่ 2 ที่มีผลสำคัญต่อการแข่งขันก็คือคันของ Daniel Ricciardo เกิดขึ้นในรอบการแข่งขันที่ 50 ซึ่งได้เสกให้ Safety Car ออกมาวิ่งในสนาม และก็นำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งจบการแข่งขันลงทำให้หลายคนได้พูดกันว่านี่อาจจะเป็นสนาม multiverse ของอาบูดาบีปี 2021 ก็ได้
Finish the race behind the safety car.
Come on.
It's clear, come on.
Yeah, copy.
ส่วน 3 หนุ่มจากทีมยักษ์ใหญ่ทั้งคาร์ลอส ไซน์ ลุยส์ แฮมิลตัน และเซอร์โจ เปเรส ก็ทำผลงานได้ดี สามารถไล่ตำแหน่งจากท้ายตารางขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับที่ 4 5 6 ได้ โดยเฉพาะคาร์ลอสที่แสดงผลงานในการแซงได้แบบดุเดือดตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการแข่งขัน ถึงแม้ว่าเซอร์โจ เปเรสจะดูทุลักทุเลไปซะหน่อยก็ตาม จะมีจังหวะที่ทำให้เราได้ลุ้นว่ารถเขาจะเสียหรือเปล่าในช่วงต้นการแข่งขัน และสุดท้ายก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจสำหรับแดเนียล ริคาโดที่ไม่สามารถทำลายอาถรรพ์ของผู้ชนะในสนามนี้เมื่อปีที่แล้วได้ ต้องมารอลุ้นว่าแม็กซ์ เวอร์สแตปเพนจะสามารถทำลายมันได้หรือไม่ในฤดูกาลถัดไป วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ไว้มีโอกาสพบกันใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย